ลม ลาหิวพัดกลิ่นเกสร หมู่ พมรต่อไม้ดอกริมน้ำที่กุ้งบัวตองเลืองทองอยู่หัวแม่คำมีบทลำนำฟ้าเชียงราย
TamroiPhrabuddhabat ทางภาคเหนือ
น้ำตกจาก
นับเป็นแผนที่3ในการติดตาม
ฟ้าสีหมอกดอก
ค้นหารอยพระพุทธบาทนับตั้งแต่จังหวัดตาก ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ และเชียงราย ไปจนถึงพะเยา
ลมพัด
ลงมาที่แพร่อุตรดิตถ์
ลมหนาวพัด
นครสวรรค์ ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 15 มกราคม
หัวใจ เฮาสุข
พุทธศักราช 2546
ลม หนาวพรึงพรม เคยชื่นชมเริ่มดมแม่กกทารา ลมป่าช้างปลิบาน วิมาน
ในขณะนี้ เราได้เดินทางมาสอบถาม ถึงวัดถ้ำอินทเนรมิต ได้เข้าไปภายในถ้ำ
สนุกนะมันตอบเรามั่วเลยเนาะ ไป
เพื่อสอบถามทางไปวัดแม่หลวงนะ
พบเมื่อไหร่ครับเนี่ยพระบาท
ปีนี้อะเนาะ
เลยพระบาทเนี่ย
ปีแล้วตัว
ปีแล้ว
ปีแล้ว
เพิ่งพบปีที่แล้วเหรอ
45ค่ะ
ฮะ
ห้า
45ค่ะ
อ๋อปี45เออ
ไม่
เพิ่งพบใหม่แล้วเหตุที่พบนี่ ชาวบ้านเขาไปหาของป่าไปเที่ยวหรือว่าไปเจอไง
หาของป่านอก
มันไปหาน้องใหม่อ่ะ
เป็น มาหาน้อง
เขาเจอคนไหนเขาเจอคนไหนอ่ะ เดี๋ยวได้ทำประวัติ
ใครเป็นคนเจอคนไหนก็
น้องคามน้องคาม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไร
สงครามศรีตะวัน
เออ
บ้านผมใกล้ๆ
เอางั้นเหรอ
บ้าน
น่าจะไปศึกษาเราเรื่องเนาะ
นี่เราก็จดข้อมูล
บ้านเขาอยู่ไกลไหมครับสงคราม
นะรอยพระบาทอยู่บนเนินเขาหลังโรงเรียน
ถ้าจะไปรอยพระพุทธบาทต้องผ่านหน้าบ้านเขาไปไงคะ
ผ่านหน้าบ้านนะดีเผื่อจะได้แวะ
คนที่เจอ
นี่เรามาสอบถามที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ก็ก่อนจะเจอนี่ฝันเห็นหรืออะไรยังไงหรือเปล่าหรือว่าอยู่ดีๆก็ไปเจอ
ไป
ไป
หามดแดงหามดแดง
เที่ยว เออเออเออ
ไปหามดแดงเจอตอนแรกก็ไม่สนใจอ่ะพอดีเขามาทำอะไรทำบ่อปลาทำบ่อปลาสาธิต
เออ อืม อ่า
ผมก็เลยว่าเขาพูดเรื่องรอยพระบาทเขาอะไรผมก็ชี้ให้ดูผมนี่คล้ายๆคล้ายๆผมว่า
เออ เออว่าเราว่าเจอคล้ายๆเออ เอา อย่างนั้นเหรอเออเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะไป
เขาก็ไปดูกันว่าเขาเชื่อบางคนเชื่อ
นี่เราได้พบนายสงครามศรีตะวัน ซึ่งเป็นคนพบ คนแรกได้พบมาหลายปี แต่เพิ่งจะเป็นรู้เป็นข่าวไม่นานนี่เองรอยพุทธบาทก็อยู่บนเนินเขาหลังโรงเรียน เมื่อกี้ที่เราได้ไปสอบถาม ใช้เวลาเดินขึ้น เขาไปประมาณ10 นาที ตอนไปถึงวัดแม่หลวงเป็นเวลาช่วงเย็นมากเมื่อบูชาเสร็จลงมานี่ก็ เราก็คงมืดพอดี นี่ก็ นายสงครามก็ช่วยตัด กิ่งไม้ใบหญ้าถากถางให้เราไม่ได้มาพบ
ธงใหญ่ๆหน่อยตรงไหนต้องมีกวาด เอาไม้เอาถังแขวนข้างในนะ
เป็นรอยเบื้องซ้ายนะ
หาอะไรกวาดหน่อยดิ
มีความกว้าง38 เซนติเมตรยาว
หนุ่ม เอาไม้ก็ได้เอาไม้ เอาตัดเอาไม้ไผ่เลย
1เมตร 9เซนติเมตรประทับลึกลงไปในโขดหินเป็นธรรมชาติ
เอาถาง พันให้ดีเนาะ เปลี่ยนธงใหม่เอ้าเดี๋ยวให้หนุ่มมันทำอะ
รอยนี้เราไม่ปรากฏเห็นเป็นนิ้วเท้านะ
มาส่งมาก็ได้
และชาวบ้านหลายคน
โอเค
ต่อมาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ายังมีภูเขาอยู่ตรงข้ามดอยพระบาทอีกเรียกว่าดอยผายัง
เดี๋ยว วาง
เคยมีคนเห็นดวงไฟลอยขึ้นบ่อยๆแล้ววิ่งไปมาบนยอดเขาบนเขา
เห็นนิ้วเท้าชัดเลยตรงนี้นะ เห็นนิ้วหัวไม่เท้า
ลูกนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งน้ำไม่เคยแห้ง
แล้วกวาดตรงนั้น
แต่ว่าเราเสียดายที่ว่าเราไม่มีเวลาไปสำรวจกันเพราะว่าเป็นเวลามืดค่ำไปซะก่อน
เอา
มันมีหลวงพ่อมาอย่างนี้มีคนเชื่อบ้าง
นี่ก็ อยู่แถวบริเวณเนี่ยวัดแม่หลวงก็อยู่ที่ตำบลนาสักอำเภอแม่เมาะ
ไม่มีพระมาบ้างเลย
มีธุดงค์
จังหวัดลำปาง
อยู่ที่ว่าบ้านวังต้องมาดู
พอมาดู มาใส่ครับ รอยพระบาทเนาะ ขอให้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่ไปดูมาไม่ใช่ไปดูแค่แห่งสองแห่งไปดูมาทั่วประเทศเนี่ยมันถ้ามันไม่จริงก็ไม่จริงทั้งหมดนะ <laughs> ใช่ไหม แต่ว่าอย่าให้ใครเอาสีมาทาเอาปูนมาพอกนะอย่าไปสกัดอย่าไปแต่งให้เป็นไหลริ้วเป็นชัดนะ <coughs> อยู่ยังไงให้เป็นอย่างนั้นไปเลยนะ บอกไว้นั่นแหละ ไปทำเมื่อไหร่จะตายนั่นแหละ
เอาอย่างผมเดี๋ยวขาสั้นทำเขามาลงกันลงไปเร็วลงกันต่อไป ลง
ไปลงไปเด็กเนี่ย
และคืนนั้นเราก็ได้มาพักค้างคืนกัน ที่วัดบ้านหลวงนี้ได้ร่วมทำบุญบำรุงวัด 1,000 บาทนะ เราพักในวิหาร พวกเราก็นอนกลางมุ้งรวมกันเป็นมุ้งใหญ่ หาซื้อเสบียงอาหาร รับทานในตอนเช้า เป็นวันที่ 10 มกราคม 2546 หลังจากทานอาหารเช้าเราก็เริ่มออกเดินทาง จากแม่เมาะ แล้วก็ไปที่อำเภอแจ้ห่ม เพื่อไปที่สำนักสงฆ์พุทธบาทกอรวก ตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะ
ตอนนี้เป็นวันเช้าของวันที่ 10 มกราคม 2546 เราก็นอนพักค้างคืนที่ วัดหนอง บ้านหนองหลวง ไหว้พระบาทเมื่อวานตอนเย็นเสร็จแล้วแล้วก็ตอนเช้า เขาบอกว่ามีพระบาทที่กอลวก โยมกำลังพาขึ้นเขาเนาะ
นี่ก็ยังอยู่ในเขตแม่เมาะนะเรายังไม่ได้ไปแจ้ห่มนะ
ร้อยกว่าขั้น ลายหย่อน เนียนไปแล้ว
ขออภัยด้วยการบรรยาย นี่ก็ เราก็เดินขึ้นเขา มีบันไดนะ
ทางซ้าย
ขึ้นไปประมาณ100 ขั้น พุทธบาทอยู่บนหน้าผานะ นี่เขา ชาวบ้านในเล่าให้ฟัง เมื่อคืนนี้ที่เราได้ข้อมูล เป็นพุทธบาทลอยใหญ่มาก อยู่ภายในศาลา แห่งนี้กว้างประมาณ100
โอ้
เซน
บ่หาย
1 เมตรคือหมายถึงว่า1 เมตรนะกว้าง1 เมตรยาว2 เมตร37 เซน ก็เป็นรอยพระพุทธบาทที่ใหญ่มากชาวบ้านเขาสร้างมณฑปเล็กๆเราที่เห็นนี้ไว้นานแล้ว
เอาของเข้าแล้วนะ เอาน้ำ
ได้ตามประวัติก็ที่เราได้ค้นพบเมื่อปี 2518
รอยพระบาทกอลวก เป็นรอยพระบาทเบื้องซ้ายนะใหญ่ประมาณเกือบ2 เมตรนะ แต่ว่าเขาแต่งไปตั้งแต่ปี 2518 แล้ว แต่งพระบาทจำลองไป แล้วก็วัดก็ล้างแล้วมีสภาพทรุดโทรมไป ก็จริงๆพระบาทตามธรรมชาติเนี่ยโยมเขานำทางมาให้ ก็บอกว่าเขาเคยเห็นมาก่อนแบบเดิมเนาะ อ่ะไป
รอยพระบาทก็ประทับอยู่บนก้อนหินมีรูปร่างคล้ายเรือนะ ถัดขึ้นไปก็จะมีก้อนหินเป็นรูปช้างปัจจุบันก็ถูกแต่งไปหมดแล้ว ผู้ที่แต่งก็ได้ประสบอาเพศรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต ในบริเวณสถานที่นี้จึงดูรกร้างและเงียบเหงา
อยากให้โยมไปด้วยเนาะดีจังจะไปสัมภาษณ์เข้าบันทึกไว้เนี่ยวิดีโอ
บรรยากาศไม่สดชื่น
ดีจังเลยเนาะ ถึงปกติไม่อยากลงนะนึกอยากจะลงมานะ เจอตัวพอดีเลย
เดี๋ยวผม
มันอยู่ตรงไม้ไผ่บังไว้หมด
นี่เราก็เดินทางมาที่แจ้ห่มนะ เราเคยขึ้นไปที่พระบาทผาแดงบนยอดเขาวันนี้
ว่าอย่างนั้นปุ๊บ
เราได้ทราบข่าวว่าอาจารย์ไพบูลย์มาสร้าง
โยมก็ เดินไปเรื่อย ก็ไปเจอตาม
วัดที่
ที่บอก ตอนนี้เป็นวันเช้าวันที่ 10 มกราคม
แห่งนี้ ได้พบรอยพระบาทใหม่
2546เราก็เดินทางมาที่หมู่บ้านอำเภอแจ้ห่มหมู่บ้านทุ่งทองตอนนี้เป็นดอยพระบาทที่อาจารย์ไพบูลย์วัดอนริโยเนี่ยท่านมาบุกเบิกไว้แค่เดือนเดียวก็ทำทางขึ้นมาตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกประมาณเท่าไหร่
600 เมตร
600 เมตรแล้วก็โยมนี่เป็นคนพบพระบาทเนาะ
พระบาท
พระบาทคู่
พระบาทคู่
ประมาณเมื่อวันที่ 5 เมษายนเมื่อปีพ.ศ.
5 เมษายนปี 2500
2545 ปีที่แล้ว นี่ก็อาจารย์ไพบูลย์ก็จะเนรมิตตรงนี้เนี่ยให้เป็นที่ท่องเที่ยวแต่ว่าก็เป็นธรรมชาติเนาะ
ครับครับ
นี่เราก็ได้รับความสะดวกเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นกันเลยเนาะ
ครับ ก็ในขณะที่เราเดินทางมาเราพอได้ข่าวว่าพบพระบาทใหม่ ก็บังเอิญรถมาจอดที่หน้าบ้านนะก็ ตรงตัวพอดีเจอคนที่รู้เรื่องที่สามารถนำทางมาได้เป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกัน อาจารย์ไพบูลย์ก็ทำถนนมาจนสุดเราก็รถจอดรถไว้แล้วก็เดินขึ้นมามีราวบันได ไม้ไผ่นะ เดิมมีรอยพระบาทอยู่บนผายักษ์ที่เราเคยขึ้นมาเนี่ยเป็นเทือกเดียวกัน ผายักษ์แล้วก็ในผาแดงอยู่ติดกัน ขณะนี้ท่านก็ได้สร้างทางขึ้นแล้วก็มีที่พักระหว่างทาง อาจารย์ไพบูลย์วัดอนาลโยนะ เดี๋ยวเราเคยขึ้นมาเมื่อหลายปีก่อน เคยเล่าไปแล้วนี่เราก็ได้ข่าวว่าพบรอยพระบาทใหม่ก็เลยต้องย้อนกลับมาอีก นิยมก็ชื่อนายกวนอยู่เป็นสุขและนายคำน้อยนามสกุลสามารถนะ ปกติเขาจะให้เด็กนำทางไปแต่วันนี้มีพระมาด้วยเขาก็เลยมานำเองนะ นี่ได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2545 เจ้าพ่อเขาเขียวได้มาประทับทรงคนในหมู่บ้านและบอกว่าถ้าอยากพบรอยพุทธบาทบนผาแดงให้นำไก่2ตัวมาเป็นเครื่องเส้นไหว้ ข้อก็บอกเป็นในว่ารอยพุทธบาทจะมีต้นไม้ไผ่ปกปิดอยู่จะ
เขาจะทำสวย
ได้เห็นเฉพาะรอยข้างซ้ายเท่านั้น นี่เรามาถึงที่ท่านกำลังสร้างมณฑปครอบพระบาท ที่เล่าต่อไปว่าวันที่ 15 เมษายน วันรุ่งขึ้นในปีที่แล้วเนี่ยผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับลูกบ้านรวม5คนได้ขึ้นเขามา
แต่ว่าขอให้คุณอันนี้ขอให้หลวงพ่อดู
ค้นหา
ผมดูไม่ออกอะไรเป็นอะไร หลวงพ่อมาดูกับตาเนี่ยชัดเลย
ปรากฏว่าได้ค้นพบจริงตามที่ท่านบอกว่าคือไม้ไผ่ปิดไว้และในรอยก็มีดินและหินทับถมอยู่
ตรงนี้จะเป็นอะไรไม่รู้ครับ ตรงนั้นถ้าขุดออกนะเขาอยากให้ขุดออกมันเป็นรอยใหญ่นะนี่นะกาบ
นี่ได้ช่วยกับขุดดินและหินแล้วก็พบรอยพระบาทซ้ายขวาอยู่
ผมสงสัยรอย ต้นเท้าเนี่ย
ตรงนี้
ติดกันเลยเนี่ย
เป็นรอยนั่นแหละเนี่ยตรงนี้นะ
ผมไม่รู้อะไร
โอ้
นี่ส่วนนี้
โหได้เลย
นี่ผมอยากนี่ สมมติว่ารอยทอนเท้านั้นจะเป็นอย่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ ของผมมีขวดนึงนะ แม่ขอภาพหลวงพ่อไปอยู่ตรงนั้นดูไว้
ถ้าอาจารย์จะสร้างครอบต้องถามเจ้าพ่อเขา ถ้าไม่ใช่
นี่ในขณะที่เรามาไหว้พระบาทคู่ที่เขาเพิ่งพบใหม่
เป็นครึ่งชั่วโมง
ทางอาจารย์ไพบูลย์กำลังจะสร้างมณฑปครอบเนี่ยปรากฏว่าอาตมาก็ได้สำรวจพบรอยพระบาทเพิ่มเติมขึ้นบริเวณนั้นอีกหลายรอย จึงได้ฝากชาวบ้านหรือว่าพระที่นั่นกำลังดูแลการก่อสร้างให้บอกท่านด้วยว่า มีรอยพระบาทที่จะสร้างอาจจะถูกทับไปถูกอะไรไปนะอาจจะมี เพิ่มขึ้นอีก บริเวณเทือกเขานี้มีภูเขา3ลูกอยู่ติดกันนะที่เราเคยไปขึ้นมาแล้วคือดอยผายักษ์ แล้วก็ที่เราไม่เคยขึ้นที่พบใหม่ตรงนี้เขาเรียกดอยผาแดง แล้วก็มีดอยพระบาทเขาเรียกว่า3ดอยติดกันนะ บนผายักษ์เป็นพุทธบาท4รอยนะ สรุปรวมแล้วว่าเทือกเขานี้มีภูเขาที่สำคัญในแจ้ห่มนะ นี่เราก็ได้กลับมาเป็นครั้งที่สอง ในครั้งนั้นนะเราขึ้นผายักษ์นะเราก็เหนื่อยพอสมควรในที่นี้นี่เราก็สบายหน่อยเพราะว่า เรามาในขณะอาจารย์ไพบูลย์ทำทางขึ้นมาเกือบค่อนทางแล้ว
ความสะอาดได้แล้วก่อนเอาน้ำออกได้ละ
นี่ก็ที่เราขึ้นมาเที่ยวนี้เนี่ยก็เป็นเขาลูกรังเพิ่งเกรดใหม่ๆต้องใช้เกียร์โฟวินขึ้นมา ใช้รถโฟวินขึ้นมา นำรถมาได้ครึ่งทางแล้วว่าแล้วก็ เดินขึ้นมาประมาณ600 เมตรนะจึงมาถึงตรงนี้
หาเจอทีหลังบ้างก็ได้นะ
เราเวลานี้เราก็ขึ้นมาถึงประมาณ ใช้เวลาเดินมาประมาณ30 นาที นะ
อะไรไม่รู้
นี่เราก็มาถึงเพลพอดีแล้วดีว่าโชคดีเราเตรียมซื้ออาหารเพลมาแล้วนะ เราก็จะได้
เมตร50นะ
ฉันบนนี้เลย
ตรงแล้ว
บริเวณนี้ตำบลวิเชษนครเนี่ยหมายถึงว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าคำลือ
มันแรกเขาต้องวัดแล้ว เราจะเดินต้องวัดเลย
ชาวเมืองได้ไปกินไข่เงือกหรือไงนะจึงเกิดอาเพศน้ำท่วมเมืองจนหมดปัจจุบันนี้เรียกว่าหนองวิเชษ มีสภาพเมืองล่มจมไปคล้ายโยนกเชียงแสนในอดีตนี่เป็นรอยพระบาทที่ใหญ่มากนะที่พบ นี่นะ นี่ก็ก่อนเพลเนี่ยก่อนชั้นเพลเราก็ได้สำรวจรอยพระบาทก่อน
วันนี้คงจะยาว
มันป้าเพลิดเป็นห้องป้าเพลิดป้าเพลิดมาแต่มันคนตี
ขนาดใหญ่
หินมันหล่นลงมาทับ
ยาวเกือบ2 เมตรนะ
อาตมาว่าตรงนี้มันจะมีอีกรอยนะ
ที่มาเจอข้างล่างอย่างนี้ล่ะ
มีเป็นรอยเกลือกแก้วเบื้องซ้าย
เนี่ย โยมอยากขุดไหม
ไม่เอา <laughs> ไม่มีกำลังละ ต้องมาใหม่
โอกาสไม่มีเนาะ อาตมาก็จะโอกาส
เดี๋ยวถ้าหลวงพ่อสงสัยนะผมจะมาอีกผมจะขุดให้
ตรงนี้เนี่ย
ถ้าหลวงพ่อไพบูลย์น่ะถ้า
เพราะว่า
ที่สงสัยให้ไปขุดหมดเลย
ไม่ใช่อาตมาเนี่ยกำลังสงสัยว่าพระบาทตรงนี้เนี่ย เป็นพระบาทที่ว่าทับแล้วอะ ทับแล้วก็ ย้อนไปย้อนมาอยู่
ไม่รู้แล้วแต่พิจารณาเองผมไม่รู้อย่างละก็ร้อยพระบาทก็ร้อยพระบาทนั่นแหละ
รอยส้นตรงนี้น่ะเห็นไหมล่ะโยมสังเกตดูไหมว่า
นี่ผมนึกถึงว่าที่เขาภาพแผ่นดินของเราพระพะเลิศเนี่ยเป็นว่าพระพะเลิศ
รอยส้นตรงนี้เห็นไหมโยมสังเกตดูว่ามันรอยส้นเนี่ยมันเป็นสองแฉก ใช่มันเป็นรอยที่ทับสวนกัน เข้าใจไหมล่ะท่านเดินแล้วก็ท่านกลับเลย ย้อนไปย้อนมานั่นแหละเห็นไหมโยมตรงนี้ส้นตรงนี้มันไม่ใช่ส้นเหมือนกับอย่างแบบนี้นี่ ไม่ได้นั่นแหละไอ้นั่นส้นเดียวไอ้เนี่ยมันส้นมันคล้ายๆส้นเนี่ยมันก็ถูกทับ
มัน
อีกทีนึง
ถ้าเทียบกันนั้นผมขอแสดงนะ
นี่เวลานี้เนี่ย
นาวันนาหลวงพ่อเขาเปลี่ยนหมดเลย
ท่านอาจารย์ไพบูลย์ท่านได้ตั้งชื่อที่นี่ว่าวัดพระพุทธบาทปู่ผาแดงนะ
ไม่เก็บไม่อะไร นี่หมดชาวโอซาหมดเลยนะ จะให้ทำความสะอาดหมดเลยแถวนี้
เนี่ยท่านจะเดินทางมาจากวัดอนาลโย
เวลานี้ ก็ทำทาน
มาดูงานก่อสร้างอยู่เป็นประจำ
ครับ นาท่านว่าจะพระเอาจุดสัก
ในขณะที่บรรยายนี่ก็เป็นเวลาผ่านมา 2-3 ปีคิดว่าน่าจะคืบหน้าไปมาก
เขา
การก่อสร้าง
ไม้ที่ผมที่
ระหว่างภูเขาจากผายักษ์ไปผาแดง
ท่านกลับมาได้เขาบอกที่เลย ไปมา
คงจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพราะว่าท่านมีความ
เลย ที่มีต้น
ชำนาญในการสร้างบนภูเขามาก
อะไรนะ ปลาลาเปกันเท่าไหร่
เจ้าวาดวัดท่าทรงก็มักจะไปพักที่วัดอนาลโยเป็นประจำ
พ่อมาโอ้โหนี่สารอย่างแรงเลยให้มันเดียวฮะ
แต่ว่าในเราเดินทางมาในวันนั้นเนี่ยพอดีเจ้าวาดท่านไป พักที่วัดอนาลโยอาจารย์ไพบูลย์ท่านเลยไม่ได้มาที่นี่
พอแล้ว
ก็ เดี๋ยวก็เลยได้อยากจะได้ร่วมบุญกับท่านพอดีมีพระมาคุมงานก่อสร้าง เราได้ฝากเงินทำบุญไว้กับพระท่าน 3,000 บาทนะ ฉันจะต้องใช้งบประมาณในการทำงานทำที่นี่ก็ประมาณเป็น10 ล้านนะ โดยเฉพาะมณฑปที่นี่ท่านจะสร้างใหญ่โตมาก พวกเราก็โชคดีที่มีโอกาสได้มาร่วมบุญในครั้งนี้นี่เราแวะฉันเพล กันก่อนอาศัยข้าวเหนียวบ้างอะไรบ้างประทังชีวิตไป โชคดีที่เราเตรียมเสบียงอาหารมาด้วยไม่งั้นก็คงจะอดเพลแน่ นี่เราก็นั่ง เติมพลังกันก่อน นี่เราก็ได้กราบไหว้บูชานำธง ที่ปักขึ้นไว้เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นผ้าสีทอง ชาวบ้านที่อยู่เชิงดอยเห็นแล้วจึงได้ถามว่าไปเปลี่ยนธงบนยอดดอยมาหรือนะ
ข้างขวานะ
<laughs> หลังจากเรากลับลงมาแล้วนะ
มันมีต้นไผ่สูงขึ้นสูงไหมฮะ
บนดอยนี้ยังมีถ้ำอีกแห่งหนึ่งนะที่เรียกกันว่าถ้ำอิทธิฤทธิ์
อ๋อมันตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้นแหละ
จะต้องเดินตามทางขึ้นไปอีกประมาณ5 นาที
ข้างล่างเยอะ
จะเห็นเป็นปากถ้ำขนาดไม่ใหญ่มากมีลมพัดออกมาเย็นสบายเหมือนติดแอร์ ที่แปลกอย่างนึงคือว่าเวลาจุดบุหรี่ไปจ่อไว้หน้าถ้ำนี่ขี้บุหรี่จะปลิวออกนอกถ้ำส่วนควันบุหรี่จะลอยเข้าไปในถ้ำ นี่เราก็เตรียมอธิษฐานจุดธูปเทียนบูชาสักการะรอยพุทธบาทที่เป็นรอยใหญ่
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เรากันทริเทวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตโรนะคหะเนเทหะวัตุมิเต ยาว
นี่หลังจากได้บูชาพระแล้วก็อัญเชิญ เทวดาอารักษ์แล้วก็ได้เสี่ยงอธิษฐานเสี่ยงทายไม้วา
ยาวไหม ยาวเท่า
ปรากฏว่าไม้
ทีนี้ถ้าพระบาทจริงขอให้สั้นนะ
สั้นยาวไปตามที่อธิษฐานจริงๆ
สั้นกว่าที่รอยวัดธรรมดาเนาะ
ตุ๊บ เอา แบบนี้
เอาใหม่เอาใหม่ สาธุ สั้น
เต่าเดียวกันไว้โอ้
พอๆกันละพอๆ
พอแล้ว พอแถวนี้จะมีรอยพระบาทหรือเปล่าแถวนี้ก็ดูนี้
แถวนี้นะ
หลังจากเสี่ยงทายตามที่ปรารถนา คือเป็นรอยพุทธบาทจริงแล้วแล้วก็ได้บูชาด้วยดอกไม้ ธูปเทียนทองของหอมทั้งหลาย
รอยพระพุทธบาทคู่รอยพระบาทแก้วทั้งหลาย เพื่อสวนในจะได้เสียหายราคาเป็นปัจจัยต่าง บริโภคเป็นสังฆทาน ท่านจะคอยความถือว่ามาฉลอง
อยู่เบื้องล่างมันเยอะแยะเลยอ่ะ
สมโภชพระบาทเนาะ
ของจริงเนี่ยนะ
เพราะว่า ถือว่าพบใหม่แต่ว่ามันไม่ได้มาทันทีก็ อันนี้พระบาทเราเนี่ยสวยที่สุด เห็นไหม
หลวงพ่อก็ดูแต่มันนาวเห็นมีวัดอะไรมาถึงปิดละ
นี่ตรงนี้คงจะเป็นด้านซ้ายนะ
ด้านซ้าย
ถนนพุทธ
ด้านซ้าย
นี่เราก็โชคดีที่ว่าเราได้พบรอยพุทธบาท ที่เลยจากของเดิมไปอีกหน่อยนะจากจุดที่เขานำไป เพราะสังเกตให้เป็นหลุมเล็กๆนะ จึง ได้ขุดเลยกลับกลายเป็นพระพุทธบาทเกือกแก้วนะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆมีรอยพุทธหัตถ์ด้วยนะ
อธิษฐานถามไหม ไม่ใช่เอาไหมลองถามไหม ว่า
มีคนที่มาดูอย่าง
เข้าใจอย่างนี้
มันเหมือนเป็นลายแทงนั่นแหละ
นี่อย่างหลวงพ่อเนี่ย
เป็นลายแทงขุมทรัพย์เนาะ
ถ้าหลวงพ่อดูอย่างนี้ก็
โอ้ถ้าวัน
โยมไม่ใช่โยมว่าโยมว่าเป็นไปได้ไหม
ไม่ใช่
เป็นไปได้ครับเป็นไป
เนี่ย
ถ้าวันใด
ได้
ต้องคิดเป็นเอง
ถ้าเดือนเมษาถ้าหลวงพ่อมานะถ้าโยมมาเยอะๆนะถ้ามาบอกเขาอย่างนี้นะเขาจะสนใจที่สุดเลยอะไรเป็นอะไรทุกวันนี้เขาเอากรรมฐานนะ มันจะซับซ้อนกันอยู่นี่มั้งแต่ลอยน่ะ
เป็นนั้นว่าเราได้ขึ้นมา กราบไหว้รอยพระพุทธบาทคู่นะ เราก็ยังได้พบรอยพุทธบาทเกือกแก้ว
ตรงมาไหน
เพิ่มขึ้นและรอยพุทธหัตถ์ด้วยนะ
นั่นแหละนั่นแหละวันนี้
ถือว่าเราก็โชคดีได้ไหว้รอยพุทธบาท
ฝนตกนะ
จากที่เขาพบเดิมอยู่ อันเป็นว่าการมาอำเภอแจ้ห่มนี่เราก็ได้ขึ้นรอยพุทธบาทผายักษ์
มาจากวัดนี่สี
เนี่ย
แล้วก็มาผาแดงนะ
ไอ้คนนี้แหละ
ว่าไงนะ
ได้ครบถ้วน
ผาเนี่ยที่เขาพูดคุย
ได้ยินเสียงข้างๆใช่
ว่าขออะไรขอเลขขออะไร
อ่ะทำความสะอาดเลยทำเวลา
เด็กๆเยอะ ทำความสะอาดเลย
เดี๋ยวจะดูทั้งหน่อยข้างนี้เป็นไง ข้างนี้ชัดอยู่นะ
เนี่ยเราก็มาพบใหม่ที่ได้ กล่าวไว้แล้ว ได้
อะไรมีกี่คู่ละเดี๋ยวนี้อะไรมา
สำรวจไปรอบๆบริเวณ
เยอะ เกินมันมาคอนดอยหลวงพี่
นี่หันไป หันเนี่ยพระบาทเกือกแก้วนะ
ใช่ละ
สวย
เนี่ยผม
เนี่ยโยมไม่แน่ใจกันเพราะว่ามันไม่เป็นนิ้วเท้าใช่ไหม
ครับไม่แน่ใจครับ เท้าครับ
นี่แหละมันจะซ่อนเส้นผมบางภูเขาอยู่ตรงนี้นิดเนี่ย
เป็นถ้ำของเจ้าพ่อเขาเขียว
ท่านว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ท่านว่า
ก็ท่านเนี่ยเป็นพญานาคอะ ตัวท่านนั่นแหละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ท่านว่าไง
แต่อายุได้พัน
หลวงพ่อไพบูลย์เขาว่าเจ้าพ่อเขาเขียวเป็นโพธิสัตว์
ว่าไง โพธิสัตว์ใช่ไหม
โพธิสัตว์ เป็นพระโพธิสัตว์
ไอ้นี่ดูออกไหมล่ะ
อยู่ไหน
ข้างซ้าย
อยู่เลยถือว่าหนาวจัดเลย
นี่เราก็มีมาที่ถ้ำอิทธิฤทธิ์เนี่ยที่ว่า
อากาศหนาวมันจะ
ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเด้อ
เลย มองเข้าไป
ไปห้วยเขาโยนลงไป
ในถ้ำลึกมาก เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปล่องพญานาคนะ
ลุ่มน่ะที่เก็บแกนะเขาน่ะงามแต่
มีคนบอกว่าเคยลองใช้
ไหน
ที่
ไม้แหย่เข้าไปไม้จะขาดเหมือนหุ่นยนต์
หลวงพ่อบอกเจอใหม่นั่นแหละที่ว่า
สวยนะเอาบอกว่าสวยนะ
ฉย
แล้วก็
ตัดขาด
เวลาหินพื้นพระบาทนี่จะ ไอ้นี่รอยนี่เจอวันนั้นวันที่5เหมือนกันไหมตรงเนี้ยหรือว่าเจอมาสังเกตทีหลัง
วันที่หลัง
มาสังเกตทีหลังครับ
ที่หลัง รู้จักนั้นก็มาสังเกตที่นี่
รอยพระบาทที่เกือกแก้วที่พบใหม่นี่ก็มีน้ำขังอยู่ด้วยนะ นี่ในถ้ำที่ว่าเนี่ยถ้ำอิทธิฤทธิ์เนี่ย ก็เป็นช่องลึกมากเลย
ชาวบ้าน ให้เจ้าพ่อเขาเขียวตั้งชื่อ ถ้ำอิทธิฤทธิ์
ได้
เจ้าพ่อเขาเขียว
ยกขึ้น ไม่ขึ้นนะ เอาถามอีกทีเดี๋ยวมาดิ
ถ้าเป็นปล่องพญานาค
จริงๆอย่างที่
จริงๆอย่างที่
อาจารย์ว่าไหม
อาจารย์ว่าขอให้ยกขึ้น
สนุก แกตัดถูกหมด พอแล้ว
เพราะว่ามันเห็นแบบนี้มาหลายแห่ง
อาจารย์
หมดแรง
นี่เราก็ให้ชาวบ้านเขาเสี่ยงทายนะ ก็ว่าเป็นปล่องพญานาค
สงสารอาจารย์
อย่างที่เราคาดไว้
เอาไม่ได้นะ
หลังจากนั้นก็เดินกลับย้อนลงมาจากในป่าที่เราพบ ที่มาจากถ้ำอิทธิฤทธิ์ ที่พบพระบาทเกือกแก้ว
ไอ้ที่นั่นไก่ตัวได้ไหมลูกนี้ไป ลูกนี้มาที่หัน
นี่เราก็กลับมาที่
มารู้ก่อน มันหลับแลกันใหญ่เลย
รถจอดอยู่ นะ ใช้เวลามา20 นาที เราจอดรถไว้ที่ศาลาริมทางที่ท่านอาจารย์ไพบูลย์เกรดทางขึ้นมาถึงแค่นั้น แต่ตอนขึ้นมานี่ยากมากเพราะว่ารถเพิ่งถนนเพิ่งเกรดใหม่ๆเป็นดินลูกรังเขาโรยหินเกรดเอาไว้ลื่น
หลวงพ่อให้บุญ
โชคดีที่เรามีรถโฟร์วินไปด้วย
ฮะ
หลวงพ่อให้บุญที่ดิน
ก็สามารถประหยัดเวลา
ใช่ใช่
แทนที่เราจะต้องเดินขึ้นมาตั้งแต่ เชิงดอยนี่เราเอารถขึ้นมาได้เยอะเลยนะ มาได้ครึ่งทาง ชาวบ้านก็ดีใจนะที่ได้นำทางมาให้พวกเรา ที่ว่าเราก็บังเอิญมาจอดรถหน้าบ้านคนที่รู้เรื่องพอดี เราไม่ต้องไปตามหาสืบหา ชาวบ้านคนอื่นให้เสียเวลา
เห็นหัวเต่า อยู่ในรอยพระพุทธบาท ทั้งสอง
พี่เก็บเอาวิดีโอมาช่วยด้วยกันแล้วกัน เวลา บันทึกเวลานั่นภาพนะ
นี่เราก็เดินลงจากเขาไปก็จะ ส่งโยมที่นำทางที่บ้านแล้วก็ออกเดินทางไปที่วัดพระธาตุจอมก้อยนะ
พอจะไปแล้วก็เดี๋ยวกลับ อีกสักไม่กี่วันก็กลับ
ที่อำเภอเมืองปานต่อไป
นี่ประมาณ ว่า ปีนึงก็เป็นประจำปีนะหลวงพ่อ
นี่นะครับพระที่คุมงานก่อสร้างฝากเงินท่านทำบุญ 3,000 บาท
นี่ก็เจ้าวาดองค์ใหม่
กินง่ายหน่อย
ท่านมาเป็นเจ้าวาดแล้ว
แต่ประเทศนี้หมด
ก็นำลูกศิษย์ไป
หลวงพ่อว่าพระบาทแค่ หัวหมด มันมีอีก
เราฝากเงินถวายท่านอาจารย์ไพบูลย์ทั้งหมดรวม
มา
3,000 บาทณที่นี้นะ
เห็นว่าท่านอาจารย์จะทำศาลาครอบไว้ใช่ไหม
ท่านว่าถ้าเกิดเป็นแบบว่าศาลานี้นะครับ
จะ
ศาลา
ใช่ใช่ใช่มันจะไม่
และอีกอย่างก็จะไม่เหมาะกับพระพุทธเจ้าด้วยท่านว่าถ้าเป็นชั้นนี้จะง่ายกว่า
ครับ
แล้วก็ส่วนวิหารผมเอามาไว้หลาย
ก็ดี
ครับ
ครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยผมไปดูเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าดินเนี่ยมันตก มันมีรอยอะไรอยู่บ้างเนี่ยผมไปดูเมื่อกี้ก็ไปเจอก็เห็นรอยอยู่หลายรอย
แต่ว่าช่วงภาพอะไรท่านต้องเอาออก เพราะว่าลงอะไรอยู่ให้หมดเนี่ยนะครับ
มีมาสักปีละ
อ๋อไม่ใช่เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวให้รวม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะอู้ฟังอย่าง
เพราะว่า
ทุกอย่างฟัง
ล่างเนาะ
ของดีทั้งนั้นแหละ
ของดีนะ มันเป็น รอยตรงนั้นเป็นรอยอุ้ง
หายากที่สุดในประเทศ
แต่ไม่มีนิ้วรอย
รอยพุทธเลยเนี่ยปัจจัย
รอยมือทับรอยเท้ารอยเท้าทับรอยมือ
นี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นว่าเรามาที่บ้าน
ใช่ไหม
ที่เจ้าพ่อเขาเขียวเคยมาประทับทรงโยมหรือไงนี่นะ
เราแล้วมารูปร่างไง หน้าตาอย่างนี้วะ เราก็ไม่รู้กันเนาะ เราตั้งไม่ใช่เมื่อกี้เราไปก็ไม่ได้รู้กันเนาะ
นี่
เราไปอธิษฐานดูนะแล้วแต่
ถามเป็นของจริงหมดอ่ะ
ความ เดี๋ยวต้องรีบไปโยมไม่ต้องโยม
เดี๋ยวสนใจเอาหลวงพ่อ
ไม่ต้องขอบใจมากเดี๋ยวต้องรีบเดินทางไปเนี่ยเพราะว่าเวลาไม่พอ
นี่เราก็เดินทางต่อมาที่บ้านตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานนะจากอำเภอแจ้ห่มมาที่เมืองปานนะ พระธาตุจอบก้อย นะเพราะว่าตามประวัติ ว่าพระธาตุองค์นี้บรรจุนิ้วก้อยของท่าน พระอัญญาโกณทัญญะนะ ตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2459 นะ ครูบาศรีวิชัยได้มาบูรณะและสร้างเสร็จภายใน7 วันจึงเรียกว่าพระธาตุทันใจ
ไอ้ชื่อพระธาตุ จอมก้อยเนี่ยเราเป็นชื่อเดิม นานเลยครับหรือว่าเรามาตั้งใหม่
เดิมเป็นชื่อเดิม
เดิมนานเลยใช่ไหม
นี่ทางวัดก็เขียนประวัติความเป็นมาไว้ด้วยนะ พวกเราก็ได้ช่วยกันนำผ้าห่มไปบูชาพระธาตุ แห่งนี้ พวกเราก็อยากได้ผลทันใจเหมือนกันนะ ท่านสร้างเพียงแค่7 วัน เราได้ร่วมทำบุญทุกอย่างกับเจ้าวาดท่าน 1,200 บาทนะ ตอนนี้เราก็จะเดินทาง จากลำปางขึ้น สู่จังหวัดพะเยานะ แล้วก็ไปจังหวัดเชียงราย เพื่อไปที่พระธาตุจอมกิตินะ เราเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับเจ้าวาดวัดท่าซุงพร้อมคณะที่จะมาทำพิธีบวงสรวงประจำปี 2546 ในตอนเย็นของวันนั้น เราก็ได้พบกับพระมหาเพิ่มทรัพย์จากสุพรรณบุรี คุณอาทิกและอัง มาสมทบ แล้วก็ได้พักค้างคืนที่วัดพระธาตุผาเงา พร้อมกับญาติโยมที่เดินทางมาสมทบจากกรุงเทพ เราได้ทำบุญที่พระธาตุผาเงา 20,000 บาทเพื่อ สร้างศาลาการประเรียน แล้วก็ได้ปรึกษาเรื่องการ